แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวถึงทิม แอฟ ทักษอรเผยแล้ว โดนดุเลยหลังเรียกพิธาแบบนี้ เรียกได้ว่าแอฟ ทักษอรได้ออกงานอีเวนต์และเธอได้ตอบคำถามเรื่องข่าวที่โยงทิมพิธาไปด้วย ว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันแล้วยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ข่าวแอฟกับทิมเป็นมาสักพักแล้วไม่แปลกใจอะไร เราเป็นเพื่อนกันคุยกันเหมือนเดิม ชินแล้วเราก็คุยกัน เขาก็บอกว่ามีพูดถึงเราบ้าง แอฟบอกว่าทิมสบายใจได้เลย แอฟอยู่ตรงนี้มานาน รู้ว่ามันเป็นยังไง เราอยากให้บรรยากาศการสัมภาษณ์มันดี ทุกคนรับรู้ว่าแอฟกับทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว สิบยี่สิบ ปีแล้ว บางทีก็โดนคนอื่นๆดุว่าเรียกทิมเฉยๆ งั้นเรียกคุณทิมนะคะ ถ้าทุกคนเป็นเพื่อนแอฟ แอฟก็คุยได้ตรงไม่ห่วงอะไรเลย แต่ห่วงเรื่องคอมเมนต์ต่างๆนานา เพราะมันจะตอบประเด็นไปเรื่อยๆ แอฟไม่สามารถตอบคำถามตรงนั้นได้โดยตรง ถ้ามีความข้องใจถามส่วนตัวได้เลย ไม่มีอะไรปิดบัง ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าที่เบื่อแอฟข้ามไปเลย อยากให้เข้าใจแอฟด้วย แอฟต้องทำตามหน้าที่เวลาออกงานให้สัมภาษณ์ ถ้ามันเป็นการตอบคำถามซ้ำก็ต้องขอโทษด้วย แอฟเองก็อยากสัมภาษณ์เรื่องใหม่ๆเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ ส่วนเรื่องความรักถ้ามีอะไรพิเศษ ข้ามขั้นจะให้สัมภาษณ์แน่นอน